ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจเนี่ย คุณเคยส่องกระจกบ้างไหมเวลาคุณโมโหเวลาคุณเครียดแต่คุณทำตาอย่างเงี้ยเหลือกมองข้างบนอย่างเงี้ยมันดูไม่ดีเลยอ่ะเข้าใจไหม เอ้า อะไรวะ น้องเอากาแฟมา2 แก้ว ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจอีกเนี่ย
อยู่กันมาจะ20 กว่าปีแล้ว
ทำไม
คุณยังไม่รู้เหรอฉันชอบดื่มอะไรอ่ะฉันชอบดื่มชาเขียวชาเขียวปั่น
อ๋อ ไอ้น้องช่วยดูนี่ข้างบนมีอะไรวะ เสียบุคลิกจริงๆเลย
ดื่มได้อย่างเดียวมั้งไม่มีอะไรขบเคี้ยวมั้ง
เดี๋ยวผมสั่งขนมให้กินแล้วกัน เฮ้ย ครับ เค้กด้วยนะ